มาค่ะ วันนี้มาทำข้าวปลาแกะกันนะคะ ข้าวอร่อยนะ แล้วก็ปลาแบบว่ากรอบนอกข้างในนุ่มมาก แล้วก็มาพร้อมกับน้ำพริกน้ำปลานะ ไม่เค็มมากสูตรนี้อร่อยนะ อ่ะ โอเค เริ่มเลยนะคะ เราหมักปลาก่อนเนาะ อันนี้เป็นผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน เกลือป่นหนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปนิดหน่อยเนาะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทยป่นสักครึ่งช้อนชาใส่ไปเสร็จก็เราจะผสมในส่วนนี้ให้เข้ากัน พอเข้ากันแบบนี้ก็เอาปลามาเลยหนึ่งตัวประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย กรัมนะคะ ทาให้ทั่วทุกซอกทุกมุมแบบนี้เลยนะคะ ทาเสร็จเรียบร้อยพักไว้ก่อน เราจะไปทำพริกน้ำปลากันนะคะอ่ะทำพริกน้ำปลาก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นหอมแดงซอยหอมแดงนะ ซอยไม่ต้องซอยเล็กมาก แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ อ่า หั่นหั่นหั่นซอยซอยไปนะคะ พอหั่นเสร็จก็พริกนะ พริกแดงพริกเขียวผสมกัน สีสันจะได้สวยงามนะคะ อ่า ตามชอบเลยนะ ความเผ็ดนะ แล้วก็มะนาวสักหนึ่งลูกเนาะ อ่ะ โอเค พอเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย วัสดุเรียบร้อยละ มาปรุงเลยนะคะ ขั้นตอนการปรุงก็ไม่ยากเลย ใส่น้ำตาลลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะนะ และทีนี้เรา จะ ใส่น้ำปลา น้ำตาลคนให้ละลาย เสร็จตามด้วยเครื่องที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ ตักใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จก็คนให้เรียบร้อย ใส่มะนาว หนึ่งลูกใส่หมดเลยนะคะ สูตรนี้จะไม่เค็มเนาะ อ่ะ น้ำปลา อร่อยนะคะ โอเค และทีนี้เราก็ตั้งกระทะเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ ใส่เยอะนิดนึงนะ ถ้าเกิดใส่ไม่เยอะเนี่ย เวลาทอดปลา ปลาจะออกมาไม่สวยนะ จะติดกระทะนะคะ อ่ะ แล้วรอให้ร้อน แล้วทีนี้เรามาผสมแป้งกัน อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบ ใช้อยู่สี่ช้อนโต๊ะนะคะ อ่ะ แล้วก็พอได้แป้งทอดกรอบเรียบร้อยก็น้ำเปล่าค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็โซดานะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเหมือนกันนะ โซดาจะช่วยให้แป้งทอดกรอบของเรากรอบฟูมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ คนผสมให้เข้ากันให้ เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ อ่ะ โอเค พอผสมเสร็จเรียบร้อย นำปลามาค่ะ คลุกแป้งทอดกรอบสักหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วก็นำมาชุบแป้งที่เราผสมไว้นะคะ อ่ะ โอเค ชุบให้ทั่วนะ ถ้าเกิดไม่อยากให้ติดเยอะมากก็ สลัดออกนะคะ แล้วก็ลงไปทอดในน้ำมันที่ร้อนนะคะ อ่ะ รอจนกว่าเขาเหลืองนะคะ ไม่ต้องพลิกไปพลิกมานะ พลิกครั้งเดียวก็พอนะคะ พอเหลืองสุกแบบนี้แล้วนะคะ ก็พลิกเห็นไหม ปลาจะไม่ติดกระทะทอดง่าย ออกมาเนื้อปลาจะสวยแบบนี้เลยนะ อ่า โอเค พอได้เสร็จเรียบร้อยทีนี้ถึงขั้นตอนการแกะนะคะ เราก็แกะก็แบบนี้เลยนะคะ อ่า พอแกะเสร็จ เอาออกมาเลยนะ เป็นชิ้นๆแบบนี้เห็นไหม มันจะเอาออกง่ายนะ เราจะ ทอดเวลาเราทอดดีอ่ะเราแกะปลาก็ง่ายนะคะอ่ะแกะออกมาเลยแบบนี้เลยเห็นไหมล่อนล่อนก้างออกให้หมดนะคะทีนี้ก็มาโปะบนข้าวข้าวสวยร้อนๆนะคะหอมหอมนะคะเข้ากันมากเลยนะคะทานคู่กับพริกน้ำปลานะคะขอให้บอกสูตรนี้นะคะอร่อยจริงค่ะอ่ะถ้าเกิดใครชอบลองไปทำตามดูนะคะถ้าเกิดยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ